สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้รายการวิชาการบ้านเพื่อนนะครับ ผมอยู่กับพี่เก่งตะวันชาย วันนี้มาวิชาการบ้านเพื่อนที่บ้านพี่เก่งตะวันชายนะครับเอ่อผมกับพี่เก่งเนี่ยรู้จักกันมาไม่น่าเชื่อว่า สิบแปด ปีแล้วนะครับทีนี้ปีสองพันสอง
ปีไหนนะครับ ปีศูนย์สอง
ตอนนี้ สองพันยี่สิบ สิบแปด ปี โอ้โห โอเคเอ่อ
ทำไมต้องถอนหายใจครับทำไมต้องถอนหายใจครับ
<laughs> ตอนหายใจนิดนึงว่ามันเวลามันยาวนานมากขนาดนั้นเลยนะครับทีนี้
แต่เราก็เหมือนเดิมแต่เราก็เหมือนเดิมคุณก็เหมือนเดิมนะ
ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมผมเหมือนเดิม
ลุกลุกลุกยังเหมือนเดิมลุกยังเหมือนเดิม
ก็จริงๆแล้วผมอยู่กับพี่เก่งวันนี้เนี่ยก็มาพอดีพี่เก่งทำทำเกี่ยวกับทางด้านทันตแพทย์นะครับ dental ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะให้พี่เก่งแนะนำตัวเขาคร่าวๆนิดนึงก่อนว่าพี่เก่งทำงานอะไรมาบ้างจบอะไรประมาณไหนมาบ้างนะครับผม
อืม โอเคก็อย่างที่ทราบนะครับที่จบทางด้าน Marketing เนาะ Marketing ล้วนๆเลยแล้วก็
อืม
จริงๆมาอยู่ในวงการ Scientific
อืม
นะครับ ตั้งแต่จบนั่นแหละนะครับแต่จริงๆงานแรกที่ทำเนี่ยคืองานธนาคาร
โอ้โห
นะครับงานธนาคารแบงก์นั้นก็อายุร้อยปีผ่านไปแล้ว
ทำงานแบงก์อ่า
ทำงานแบงก์มาก่อนแล้วก็มาอยู่พวก ฟูจิซีล็อกเนาะที่เป็น
อ่าซีล็อกเครื่องถ่ายเอกสาร
จริงๆเดี๋ยวนี้ก็เป็น multifunction แล้วอ่าเป็นเป็นรุ่นแรกๆที่เป็นดิจิทัล
โอ้โหโอเค อืม
อ่าแล้วก็มาพออยู่ที่ สาม เอ็ม
โอเค
เนาะก็ได้มาเจออ้นนั่นแหละตอนนั้นนะ
อ่าทำ food safety ใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าใช่ก็ไปขายเพชรฟิล์มด้วยกันอันเนอะสมัยนู้นนะครับ
อ่า โอเคใช่ใช่ใช่ แล้วก็
อ่าแล้วก็ตะเลงตะเลงไปด้วยกันแล้วก็ เนื่องจากอยู่ สาม เอ็ม มันก็นานก็มีหลายๆ division นะก็ได้ไปจอยในส่วนของทันตกรรมบ้าง
อืม ทันตกรรมอืม
อ่านั้นไปดูเรื่องฝ่ายขายของทันตกรรมนะครับก็เกี่ยวกับทันวัสดุที่หมอฟันใช้อ่ะพูดภาษาง่ายๆแล้วกัน
อืม อ๋อ อุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าอุดคุดถอนหมอฟันก็ใช้วัสดุเยอะนะครับแล้วก็
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นก็
ไปอยู่ที่เอ่อเอคแลบ
โอ้ sanitation
อ่า sanitation hygiene นะครับตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่กำลังเป็นที่ต้องการของโลกกำลังช่วยโลกอยู่นะครับนอกจากพวก
ใน อืม ใช่ใช่ อ่าฮะ
ชุด test method แล้วแล้วก็ก็
ครับ
มีจังหวะได้มาทำที่เป็น Country Manager ที่ทำปัจจุบันของ จีซี Dental
ของ โอ้
อ่านะครับ จี ซี ก็เป็นบริษัททันตกรรมของประเทศญี่ปุ่นนะครับปีนี้ก็ปีที่
ทันตกรรม อืม
เก้าสิบเก้า อายุของบริษัทนะ
อายุบริษัทเก้าสิบเก้าแล้วโอ้โห
เก้าสิบเก้า ปีหน้าจะฉลองร้อยปีแล้วนะครับ
โอ้โหเป็น
ขอโฆษณานิดนึงขอโฆษณานิดนึง
เป็นคนที่ฟังก์ชันทำงานเอ่อเขาเรียกว่าหลายมิติมากพี่ เอาจริงๆเลยเนี่ยมันไม่ได้ง่ายที่จะออก
อืม
safety zone ที่เราศึกษามาพี่มี เอ่อเขาเรียกคติพจน์หรือหรือทำทำยังไงมัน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 โบราณนิดหนึ่งมันโบราณนิดหนึ่ง
คติพจน์ ต้องใช้อายุรุ่นไหนเนี่ยต้องอายุรุ่นไหนถึงพูดคำคติพจน์เนี่ยนะครับ
อ่าเออว่ะเดี๋ยวเรามีแบบเขาเรียกอะไรนะอะไรอ่ะในการทำงานอ่ะเรามี drive ยังไงเราเราเรามีเรามีเออคติพจน์นั่นแหละ
อ่าเขาเรียก comfort zone แล้วกันอ่า comfort zone หรือว่า
ในในวัยผมมันประมาณนี้ เอา comfort zone อ่า
safety zone เนี่ยจริงๆก็เหมือนเหมือนกัน
อ่า
อ่ามันอยู่ที่มันอยู่ที่ตัวเราเราอยากได้ เราอยากอยากได้อยากเป็นอะไร
อืมอืม
แล้วก็พอมันมีโอกาสมาจริงๆโอกาสมันก็มาเรื่อยๆแหละอยู่ที่เราพร้อมหรือเปล่าเหมือนอย่างที่เคยคุยกับอ้นตลอดนะครับจริงๆก็อยากจะกลับไปที่อ้นพัชระเหมือนกันว่าจริงๆอ้นก็ผ่านเขาเรียกว่าผ่าน
อืม อืม <laughs>
comfort zone มาแล้วหลาย comfort zone เหมือนกันเราเราจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนั้นที่เราทำจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเราอยากจะเรียนรู้อะไรมันก็เป็นเหมือนเราเปลี่ยนโรงเรียน
หลาย comfort zone อืม อืม
อ่าเหมือนเราเปลี่ยนวิชา major ในการเรียน
อืม
แล้วพอสุดท้ายปุ๊บเออเราก็ได้ได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มในการต่อยอดนะครับ
ต้องต้องศึกษาเพิ่มเติมเยอะพอสมควรใช่ไหมพี่เก่ง
จริงๆ concept มันคล้ายๆกันนะครับ concept มันคล้ายๆกันคือการทำ
อ่า
business ก็คือการ
อืม
รู้ need ของ customer
อ่า
เนาะ customer รู้เรื่องของ channel อะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วสุดท้าย
อืมอืม
concept ของมันจะมามาเรียนรู้เพิ่มเติมอีกหน่อย อาจจะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ถ้าอ้นเคยเจอที่สมัยก่อนอะไรเงี้ยเนื่องจากไม่ได้จบ
อืม ใช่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 
background ทางด้านวิทยาศาสตร์มา
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลย <laughs> คือมาสายธุรกิจเลย
ไม่เกี่ยวเลย พาไปเจอกับลูกค้ากับ
อ่า
น้องตอนนั้นอ้นเป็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 นเซลล์เนาะเราก็ไปเจอแล้วก็ตอนนั้นเขาจะมีขายนอกจาก
เป็นเซลล์เป็นเซลล์
test method เลยยังขายพวก flavor ingredient
โอ้ เยอะ ingredient flavor อะไรประมาณนี้
แล้วด้วยความที่เราก็สนใจก็ถามถามเขาก็เป็นการเรียนรู้ไปในตัวปัจจุบันเอามาใช้ได้หลายอย่างนะเดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์เรื่องการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> เรื่องการลงทุนทีนี้ตอนนี้พี่เก่งทำทางด้านเอ่อ dental ใช่ไหม
อ่า ครับ ใช่
ธุรกิจทางด้าน dental เอ่อทำอะไรยังไงบ้างอะพี่
ทำอะไรยังไงบ้างหน้าที่
ใช่ใช่ใช่
Country Manager จริงๆก็ดูทุกอย่างภาพรวมของของธุรกิจนี้ในประเทศไทย
อืม อืม อืม
กับดีลกับ partner คือตัวแทนจำหน่าย distributor
อืม
นะครับดีลกับ ลูกค้านะครับ
ครับ
จูนไฟระหว่างธุรกิจของเรากับลูกค้าโดยที่มี
อ๋อ
partner เป็นเป็นคน
เป็นคนกลาง
execution ให้ปฏิบัติธุรกิจตรงนั้นให้ก็คือเรื่องของ
อ๋อ อืม
education program เรื่องของ
อืม
business growth ทำให้มัน growth ไปทุกๆปีนั่นแหละครับก็ทำทำหน้าที่อยู่ตรงนี้
อืมอืม อืม
นะครับ
ทีนี้ในตอนตอนเนี้ยเอ่อเราเราเจอโควิดที่เป็น Impact อยู่เนี่ย
อืม อืม ครับ
คำว่า New normal ในวงการของทันตกรรมเนี่ยพี่ว่ามันมันเปลี่ยนไปเยอะไหมก่อนหน้าอ่ะมันจะมีช่วงที่พี่เหลือที่มันแบบติดกันเยอะๆหนักๆเลยใช่ไหมฮะช่วงนั้นกับช่วงตอนเนี้ย
อืม อ่าช่วงมีนาเมษาครับ
ใช่ใช่
ก็เล่าให้ฟังก่อนละกันช่วงนั้นนะครับ ทันตแพทย์ทุกๆคนก็ปิดเนาะอ่าร้านอาหารเราก็ไปทานไม่ได้ก็ไปซื้อ
ครับ
ซื้อมาทานที่บ้านใช่ไหมใช้กงใช้แก๊ปอ่า เนื่องจาก แพทย์หรือทันตแพทย์ก็เป็นแพทย์สาสาขาหนึ่ง
ครับ ครับ
ให้ไม่สามารถจะงดบริการคนไข้ได้
อืม
นะครับแม้ว่าบางทีคนไข้ปวดฟันนี่มันก็ถึงชีวิตเหมือนกันคงเคยถึงชีวิตหรือบางทีเคยแบบปวดฟันแล้วนอนไม่หลับไหมนะครับอ่าเราก็ต้องหายามาทานสุดท้ายมันไม่มีใครทนปวดฟันได้สองสามวันหรอกก็ต้องไปหาหมอเพื่อเพื่อรักษา
อืม อ่า อืม อืม
หมอเองก็เหมือนกันหมอเองก็ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเรื่อง elective case กับ selective case
อ่า อ่า
ก็คือไองานที่ไม่จำเป็นอ่ะใช้คำภาษาบ้านๆคือไม่จำเป็น
อ่า อื
ขูดถอนเนี่ยถ้ามันไม่ปวดจริงก็เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนใช่ไหม
นะครับก็มี communicate ไปที่คนไข้
อืม
งานไม่ได้นัด
อืม
อ่าก็เอาไว้ก่อน
อ่าฮะ
นะครับงานที่ อ่าสวยงามไม่จำเป็นก็เอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็เหลืออะไรบ้างก็เหลือแค่ตัวที่จำเป็นคือเรียกว่า
ครับ เอาไว้ก่อนเออ
trauma
อืม
อุบัติเหตุนะครับ
อ๋ออุบัติเหตุ
อ่าอุบัติเหตุต้องรับนะครับแล้วก็
ยังยังไงอะพี่อุบัติเหตุคือฟันหักหรือยังไงล่ะครับ
อ่า อุบัติเหตุคือการไม่ได้ตั้งใจก้นหกล้มไปฟันแตกฟันหัก
อ่า อ๋อ โอเค
ยังไงจะต้องไปห้ามเลือดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า อ่า
มันจะทำให้ฟันซี่ข้างๆไม่ไม่ล้มตามกันไปประมาณนั้นจะต้องรักษา
อืม อืม
หรือเรื่องของ เอ่อ emergency อุบัติเหตุก็เหมือนกันนะครับหรือว่าที่มันเป็นปวดบวมแดงอักเสบอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
ทิ้งไว้ไม่ได้ก็ต้องไปรักษาอันนี้หมอเขาก็จะเลือกให้
อ่าอันนี้ช่วงในช่วงที่มันระบาดหนักๆใช่ไหม
ช่วงนั้นอ่าเขาจะ screening หมอเองถ้าถ้าคงทราบเรื่องคำว่า พี ยู ไอ
อืม
อ่าใช่ไหมครับเรื่องความสงสัยว่าน่าจะเป็น
อืม
อ่านะครับก็ หมอต้อง มีชุด พี พี อีแบบเต็มสูบอ่าก็คือมี
โห
goggle แว่นที่แบบปิดสนิท
ปิดสนิทเลย
อ่า goggle อ่าใช้ เอ็น เก้าสิบห้า
อ๋อ
ขึ้นไปชุด พี พี อี ชุดหมีอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็น
อ่าฮะ
screening ธรรมดาก็จะเป็น ลองๆลงไปอ่าเขาเรียกว่า
อืม
max พี พี อี maximum พี พี อีกับ
อืมอันนี้ ในในคลินิกทันตกรรมหรือว่าในโรงพยาบาลเลยครับพี่เลือกสองส่วนเลย
ตอนตอนที่พูดถึงตอนนั้นนะตอนที่กำลังพีคพีค
ตอนนั้นอ่า
อ่าตอนนั้นวัสดุมันหายากเพราะวัสดุมันหายากถ้าโรงพยาบาลเขาพอหาได้เขายังเปิดรับถ้าคลินิก
อืม ครับ
อ่าทั่วๆไปเอางี้ละกันบางทีอาจจะไม่มี
อืม
พี พี อี คุณหมอท่านก็กลัวท่านก็อาจจะปิดไป
อืม
อะไรอย่างนั้นเป็นต้น
อืม
นะครับก็มันก็ผ่านมาช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ต้นสุดท้ายเหมือนประมาณสักพฤษภามั้ง
ครับ
ทาง กรมการแพทย์
ครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะร่วมกับทันตแพทยสภาทันตแพทยสมาคม
อืม
คณะทันตะ
อืม
สิบกว่าแห่งทั่วทั่วประเทศ
ครับ
อ่าแล้วก็สมาคมต่างๆก็มาร่วมกันทำเรียกว่า guide
อืม
guide guideline ในการให้การรักษากับ
อืม
กับคนไข้แล้วก็แนวทางปฏิบัติของของคลินิกทันตกรรมโรงพยาบาลทันตกรรมเพื่อให้การรักษาคนไข้ก็จะมีเป็นหัวข้อหัวข้อออกมา
อืม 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 guideline ออกมาเลยถูกไหมฮะโอ้
ใช่ใช่
ทีนี้อ่าอย่างเราเราเราก็คงไม่ได้ทราบในเรื่องของรายละเอียดสักเท่าไหร่ทีนี้
อืม
new new normal ของของอย่างผมเนี่ยผมจะไป
ครับ อืม
คุณอุทธรณ์ละสมมติว่าตอนนี้มันเปิดแล้วใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ผมต้องเตรียมตัวอะไรไหมหรือว่าจะต้องทำอะไรเป็นการเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนหรือเปล่าหรือว่าทางทางด้าน
อ่า
คลินิกมีทำอะไรหรือเปล่าครับตรงนี้
โอเคก็ถ้าจากจากเมื่อก่อนถ้าเราเคยติดตามข่าวหนึ่งก็คือต้องต้องทำนัด
อืม
แต่ดีที่สุดก็คือทำนัดอันนี้แนะนำก็คือทำนัดเพื่อเราจะได้ไม่หมอเองจะได้จัดคิวถูก
อืม อืม ทำนัดก่อน อ๋อ
นะครับตอนนี้หมอเขาเริ่มเปิดเคสหลายๆเคสแล้วนะครับหมอได้จัดคิวถูกเราเองก็ลดความเสี่ยงที่จะไปนั่งรอด้วย
อืม อืม
อ่าถ้าเกิดว่าไปโรงพยาบาลก็ก็มีความเสี่ยงเนาะไม่ใช่เฉพาะทันตกรรมนะก็มีความเสี่ยงด้านอื่นด้วยนะครับ
อืม
ก็ไปให้มันถูกเวลาสุดท้ายแล้วก็ คุณหมอก็มีวิธีการในการประเมินแล้วก็ตรวจรักษาอาจจะมีเรื่องของการ
อืม
บ้วนปาก
อืม
ด้วยน้ำยาบ้วนปากฆ่าเชื้อชนิดพิเศษนะครับโพวิโพวิไอโอดีน
อืม
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ ใช่เบตาดีนไหมฮะ
โพวิไอเอ่อโพวิโพวิดีนไอโอดีนใช้คำโพวิดีนไอโอดีนอ่าก็คือคือ
โพวิ ไอโอดีนอ๋อ
base บนเบตาดีนที่เรารู้จักกันนั่นแหละแต่
อ๋อ
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
งั้นรสชาติ
รสชาติอร่อยมากครับใช้คำว่าอร่อยมากแต่จริงๆตอนนี้มีคุณหมอหลายท่านที่ผมติดตามใน
โอ้โห อ่าฮะ
Facebook เขากำลังทำเป็นสูตรค็อกเทลให้กับคนไข้อยู่
ครับ
โดยที่มันไม่มันไม่ดีดีฟังก์ชันของตัวไอโอดีนออกไปมันยังฆ่าเชื้อได้แต่ว่ามีรสชาติที่ดีขึ้น
อืมอืม ที่ดีขึ้นใช่ไหม
อาจจะหมอเขาพยายามช่วยคนไข้ไม่ใช่แบบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะพอผสม dilution แล้วก็ให้คนไข้บ้วนปากมันบ้วนนานนะมัน
อ่าฮะ
ตามสูตรใช่ไหม contact time
ครับ ใช่ใช่
concentration
ฆ่าเชื้ออืม
ต้องเท่าไหร่ความเข้มข้น
คือเมื่อก่อนไม่มีตัวนี้ใช่ไหมฮะเมื่อก่อนน้ำเปล่า
เมื่อก่อนใช้ chlorhexidine อาจบ้วนน้ำเปล่าแล้วก็อย่างมากก็
อ่าฮะ
chlorhexidine ที่แบบกลิ่นเฉพาะตัวของคลินิกทันตกรรมนั่นแหละเขาเรียก chlorhexidine
อ่า ครับ ครับ อ๋อ
อ่าก็ใช้ตัวนี้ก็
นี่ตัว New Normal ที่เราจะต้องเตรียมตัวคือทำใจ
ทีนี้คนไข้เจอแน่ๆคือตัวนี้นะครับที่จะที่แบบสัมผัสกับปากอะไรเงี้ยเพราะว่า
<laughs>
ก็ต่างคนต่างก็ก็ต้อง save ตัวเองเนาะ
อืม
ครับคุณหมอก็จะให้ตัวนี้มาถ้าเกิดว่าคนไข้มีคันหรือแพ้ตรงนั้นเราต้องบอกเขาหรือว่าเป็นไทรอยด์อย่างเงี้ยคุณหมอก็จะมีอีกตัวหนึ่งสูตรค็อกเทลใหม่
โอ้ อืม อืม อืม
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
โอ้ <laughs> ทีนี้เอ่อในในวงการทันตกรรมเองอ่ะเขามีมาตรฐานอะไรคืออย่างอย่างพูดในในระบบในในในวงการ
ครับ
food sci หรือทางไมโครเนี่ยก็จะมี
ครับ
ไอ โซ หนึ่งหกหนึ่งสี่ศูนย์ หกห้าเจ็ดเก้าซัมโมเนลล่านี่นั่นทางทางด้านทางด้านทันตกรรมเองเขามีมาตรฐานอะไรที่ที่จะมากำหนดวิธีการอะไรอย่างนี้ไหมครับพี่หรือว่า
ครับ ครับ
เป็น guideline เฉยๆหรือยังไงฮะ
อ่าโอเค อาจจะแยกออกเป็นหนึ่งก็คือถ้ามาตรฐานของผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
อ่ามาตรฐานผลิตภัณฑ์เนี่ยทั้งวัสดุทั้ง อ่าเครื่องมือแยกเป็นทางวัสดุคือวัสดุสิ้นเปลืองที่เหมือนเหมือนยาอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ก็มีแล้วแต่ประเทศผู้ผลิต
อืม
อ่าเขามีมาตรฐานในการ ถือว่าเป็นเครื่องมือแพทย์
อืม
นะครับโรงงานก็ต้องมี ไอ โซ หนึ่ง สอง สาม สี่
ครับ
ตาม ตามวัสดุนั้นๆเอางี้ละกันนะครับ
อ่า
อ่าถ้าแต่ส่วนใหญ่บ้านเราจะเป็นประเทศผู้นำเข้าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ
ครับ
อ่าวัสดุทันตกรรม
อืม
ก็จะอะไรไปกับ ถ้าเป็นทางฝั่งอเมริกาก็ยู
ครับยู
เอส
เอส เอฟ ดีเอ
เอฟ ดีเอถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็นอย.
อ่า จะเป็น
ของเขา
อ่าโอเค
นะครับแล้วอย.เราก็เป็นคนอนุมัตินะครับ จะ คือการผลิตก็จะมีมาตรฐานตัวนี้แต่วิธีการรักษาอันนี้เป็นก็อยู่ใน
อืม
การเรียนการสอนของของโรงเรียนทางทันตแพทย์
ทันตแพทย์อยู่แล้วอ๋อ
ใช่อยู่แล้วเขาก็จะมีมาตรฐานการเรียนการสอนของเขาอยู่แล้วครับ
อืม น่าสนใจมากครับวงการนี้จริงๆแล้วเอ่อตอนนี้อยู่วงการนี้ประมาณปีกว่าแล้วไหมครับประมาณ
อืม จริงๆจะสองปีถ้ารวมกับอ่าอีกที่หนึ่งที่เคยทำด้วยก็ประมาณห้าหกปีแหละ
ได้ไหม จะสองปีแล้ว ครับครับ ห้าหกปีแล้วแสดงว่า
ใช่ สองสองวงการเนี่ยก็อยู่
คำคำวอร์ดในในวงการนี้พอสมควรหลักหลักหลักการในการทำงานของพี่เก่งจริงๆแชร์แชร์ให้กับน้องๆหลายๆคนที่รู้จักพี่เก่งอยู่แล้ว
ครับ ไม่หรอกครับไม่หรอก อืม อืมอืม ครับ
หลักการในการทำงานของพี่อ่ะมีอะไรบ้างที่แบบยึดอยู่ตลอดเวลาเลย
ยืดอยู่หรือยืดหยุ่นนะ
ยึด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 หลักการอะไรบ้างในการที่ทำทำงานเหมือนเราทำงานในหลายๆอาชีพหลายๆวงการแล้วพี่ค่อนข้างเป็นคนที่
อ๋อยืดอยู่ อ่ะ
success พอสมควรดังนั้นเนี่ยหลักการในการทำงานของพี่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คติคนละอันนี้หลักการ
อืม หลักการหลักการ
เอ้ยเราต้องมีอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะทำงานให้มัน รุ่ล่วงยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ จริงๆแล้วก็คือเราต้องดู core ของ job นั้นๆนะเนาะ
อืม
อ่าสมมติ role ตรงนี้ของของธุรกิจตรงนี้
อืม
role ของ job นั้นมันคืออะไรเราต้องตีให้แตกอะไรเงี้ย
ครับ อืม
บางทีเราอาจจะทำ โอเคเราเคยเริ่มจากเซลล์มาก่อนใช่ไหมครับตอนนั้นที่เราเป็นเซลล์เป็นเซลล์เลยเป็น
อืม ครับ
sales sales rep เลยเป็นคนติดต่อลูกค้าพี่ก็เป็น
เซลล์เลยฮะ sales rep เลยฮะ
sales development
อืม
หน้าที่เราก็ต้องต่าง กัน
develop sale develop sale
อ่าได้ให้ให้เซลล์ของ partner
อ่า ขายสินค้า
ทำขายของสินค้าของเราประมาณนั้นพูดง่ายๆนะครับแต่ถ้าบทบาทตรงนี้มันก็อีกแบบหนึ่งเนาะเราต้องมองในหลายๆมิติคือโจทย์ก่อนคือต้องตีบทว่าเขาให้เรามาทำหน้าที่อะไร
อ่า ใช่ อืม อืม อืม
แล้วเราก็ดูบทตรงนั้นให้แตกบางทีเขาไม่ได้บอกทั้งหมดหรอกว่าคุณต้องทำหนึ่งสองสามสี่
อืม อืม อืม
นะครับเพราะว่าก็ปูนนี้แล้วเขาบอกว่า
เออ
หน้าที่ของคุณควรจะอะไรประมาณนี้เราก็ต้องตีให้แตกเองแล้วก็ทำให้มันได้ตาม
<laughs>
expectation ของของตรงนั้นบางทีเขาไม่ได้พูดมันเป็นคำพูดว่า
ครับ เออ
หรือเขียนไว้เป็นกระดาษว่าปีนี้เราต้องทำหนึ่งสองสามสี่เราอาจจะต้องทำเราต้องรู้เองว่าต้องทำอะไร
เออ ต้องทำรู้เราต้องรู้ว่าเราต้องทำอะไรถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ในบทบาทตรงนั้น
ทีนี้ อย่างหนึ่งอันนี้ผมอาจจะนอกเรื่องไปนิดนึงคือเรื่องของการ
อืม
handle กับคนเวลาเราทำงานเนี่ยพี่ด้วยความที่พี่ทำงานหลายๆฟังก์ชันมาก่อนเยอะพอสมควรแล้ว
ครับ อืม อือฮึ
เอ่อกับเรื่องคนเองเนี่ยน้องๆหลายๆคนที่เป็นที่เป็นแฟนเพจเราก็จะทำงานก็จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบ้างนู่นนี่นั่นหรืออาจจะเป็นคอนฟ lict กันบ้าง
อือฮึ
มันเราเราจัดการกับการทำงานภายใต้สภาวะคอนฟ lict อย่างเงี้ยขัดแย้งเนี่ยพี่มีหลักการยังไงบ้างครับเพราะว่าพี่ผ่านการทำงานมันต้องเจออยู่แล้วพี่ยังไงก็ต้องเจอถูกไหม
ครับ เอาเป็นว่าทำงานคน
อืม
มันนานาจิตตัง
เออ
อ่า
เออ
นะครับมันไม่มีทางที่มันจะเห็นพ้องเหมือนกันได้ทั้งหมดใช่
เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
มันก็อยู่ที่เรายึดงานเป็นหลัก
อืม
อ่ายึดงานเป็นหลักสมมุติว่ามันเราการตัดสินใจบางอย่างมันจะทบ
อืม
ผล มีผลกระทบกับผลประโยชน์ของอีกคนหนึ่งผลประโยชน์อาจจะเป็นเรื่องของทำให้งานเขาเพิ่ม
อืม อ๋อ ครับ
เอ่อตัวเลขเขาเพิ่มทำให้ผลรายได้เขาลดลงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องตอบได้ว่าทำไมเราให้คนนี้มากให้คนนี้น้อย
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องต้องยึดตัวงานเป็นหลักเกิด
อืม
มีคอนฟ lict ระหว่างสองสามฟังก์ชัน
อืม
นะครับเราก็เอาอารมณ์ออกไปแล้วก็เอางานเป็นหลัก
โอ้โหอันนี้ผมดีดีมากเลยอ่ะดูแบบดูหล่อเลยพี่ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเอาผมมองว่ามันเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเจอนะ
นะครับ มันก็ดูมันหรออ่าใช่
ทุกคนมันต้องเจอนะเวลาทำงานภายใต้สภาพความขัดแย้งแล้วก็เราจะผ่านมันไปได้ยังไงเพราะว่าบางคนเองอ่ะเอ่อทนไม่ได้ก็ก็จะเปลี่ยนงานลาออกมันก็ไปเจออย่างเงี้ยเหมือนกันคือทุกที่มันมีปัญหาหมดถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าเราจะจัดการมันยังไงอันนี้พี่เก่งคือ
อืม อ่าใช่ครับ
อะไรเขาเรียกนะฮิตอะไรนะเอ่อยึดงานเป็นหลัก
ใช่
ยึดตัวหลักการงานเป็นหลักแล้วก็ที่เหลือก็จะค่อยมาจัดการกันอีกรอบหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ อย่าเอา emotion เข้าไปเกี่ยวแค่นั้นเราก็จะตัดสินใจได้
โอเค เนี่ยผมว่าผมว่ามัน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 สำคัญนะตรงเนี้ยเพราะว่าเออมันทำให้เราเองเนี่ยบางทีเราชอบงานนี้เราชอบงานนี้มากๆแต่บางทีอาจจะคนที่มาทำงานร่วมกับเราอาจจะแบบคนนั้นก็คิดอย่างนี้คนนี้ก็คิดอย่างนั้นบางทีมันคิดเหมือนกันไม่ได้ใช่ไหมพี่
อืม อืมอืม
เนาะอันนี้เป็นคำถามที่ผมไม่ได้เตรียมพี่เก่งนะฮะอยากจะฟังคำตอบสดๆนะครับผมโอ้โอเค
เหมือนเหมือนสัมภาษณ์นะเหมือนสัมภาษณ์นะไม่ใช่สัมภาษณ์นะเหมือนสัมภาษณ์
<laughs> เป็นสัมภาษณ์ เอ่อเวลาก็ผ่านลุเรื่องลุลุล่วงมาแล้วก็จริงๆแล้ววันนี้ได้เอ่อตรง objective เราหลายด้านแล้วก็ขอบคุณพี่เก่งมากที่มาแชร์
ครับ
นอกจากความรู้ทางด้านทันตกรรมแล้วก็จะมีความรู้ทางด้านหลักการในการทำงานวิธีคิดด้วยนะครับผมมีอะไรฝากให้กับน้องๆแฟนเพจที่จะเป็นที่พี่เก่งน่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละบางคนก็จะเคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วนิดหน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาในวงการ
อืม อืม
Food Safety นะฮะ
โอ้ก็ขอบคุณนะครับที่ที่จริงๆก็ติดตามติดตามผลงานของของช่องนี้มาโดยตลอดจริงๆใช้คำว่าช่องก็ไม่ถูกบางทีก็ไปโผล่นู่นในงานนั้นงานนี้บ้างอะไรเงี้ย ก็ก็ยินดีก็เห็นเห็นอะไรนะเห็นคนในวงการนี้เติบโตมาตั้งแต่เขาเป็น junior
เซลล์เล็กๆเลย
ไม่ใช่เอ่อทั้งลูกค้าเราเนอะบางคนก็เป็น junior ปัจจุบันก็เป็น
เออใช่
จี เอ็มเป็นอ่าคุมแลบนู่นแลบนี้กันหมดแล้วก็ก็ดีใจแทน
เป็นเป็นอะไรไปหมดแล้ว อืม
นะครับแล้วก็ตอนที่ไปอยู่ ไฮยีนเนาะที่เอลคลับก็ได้ก็ได้เจอบ้างอะไรเงี้ยตามงาน
อืม อืม
พวกไทเฟกหรืองาน
อ่าฮะ
สัมมนาบางงานที่เป็นของ
ครับ
Food Safety
ครับ
ก็รู้สึกก็รู้สึกดี
ครับ
นะครับปัจจุบันเราก็ยังกินอะไรก็ยังนึกถึง
Food Safety อยู่
หน้าตาของ จี เอ็ม โรงงานนั้นหน้าตาของแลบที่ test โรงงานนั้น นะครับ <laughs> แล้วก็ยังเห็นอยู่
ยังเห็นอยู่
บางเห็นก็ line line process ในการ slaughterhouse อะไรอย่างงี้ก็อืมก็ยังเห็นอยู่
อืม แหมดีมากเลยยังไงก็วงการ
นะครับ สนุกครับ
Food Safety ก็ยังคิดถึงอยู่นะครับวันนี้ผมขอขอบคุณพี่เก่งตะวันชายมากนะครับผมยังไงวันนี้เราขอตัวก่อนนะครับแล้วยังไงพบกันใหม่ใน
ครับ
อี พี หน้านะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ